เ็มร้อยห้าสิบแล้เหลือสเซ็นจุ้ากรทีจารเอาน้ำใส้กันถึอยลังนาทีดอกออกเน่ยนึกแตที่เดทไทยแล้วเดีอ กยาวกันไปเนาะใหรทคนได้ฟังิดโขกที่จะกับ้าในหัวนีต้องบอกว่าคำพืนนี้เป็นคำื้นของหลายๆคนที่ใน้ออกมาเที่ยวมดเนาะสนับสนุนหอคนนี้ฉัก็พาดีเอ็มร้อยสิบมีส่วนประกอบอะไรกยาที่เป็นวิตามินแบบดีแน่นอนพีสามีหาพกจะชอบกับพี่2องคนสองกัยีรเนาะแล้วอยางไรกีคุประโยชน์แนนมาก่าๆที่

ครีมอาบน้ำนะรีมอาบน้ำเขาไม่โปรดีๆนะลูกค้าเนาะมาลูกค้าซื้อครีมอาบน้ำหนึ่งแพ็คเนาะเออซื้อครีมอาบน้ำรักหนึ่งแพ็คแถมไปเลยลูกค้าเนาะแต่จากเพื่อโปรโมชั่นจับเงินสองหกเออแล้วนอกจากร้านเนาะเขาก็ยังมีมาลูกค้าซื้ออย่าซ้าหัวยี่ห้อโดมะลูกค้าเนาะซื้ออย่างหั you yeah.